นะอันนี้ก็จะเป็นต่อนะครับ กลยุทธ์การขายทิ้งหรือถอนการลงทุน คือในเศรษฐกิจที่มันตกต่ำ หรืออย่างเช่นยุคปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ก็คือโควิดระบาดรอบที่สาม ธุรกิจตัวนี้ไม่สามารถทำกำไรได้แล้ว ถ้าจะลงทุนเพิ่มก็ผลตอบแทนก็จะไม่คุ้ม ก็เลยต้อง เลือกการเลิกกิจการ คือใช้กลยุทธ์การตัดทอนแล้วยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ มีเรื่องค่าใช้จ่ายเข้ามาอีก ที่จะไม่เกิดผลกำไร เนี่ยครับ ที่กล่าวมาตอนที่ผ่านมานะครับ ก็เรื่องของการเติบโต การรักษาเสถียรภาพ การตัดทอนนะ แต่ถ้าทำสามการตัดทอนแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ก็ต้องขายไป ในส่วนของกลยุทธ์ทางธุรกิจ มันจะมีเรื่องของผู้นำด้านต้นทุน การสร้างความแตกต่าง มุ่ง มุ่งเน้น มุ่งที่ต้นทุน มุ่งที่ความแตกต่าง ก็จะมีเรื่องของ ด้านต้นทุนนะครับ ต้องการในส่วนของแข่งขันขององค์การที่ตลาดกว้าง ควบคุมต้นทุนเข้มงวด คัดสรรลูกค้าด้วย ต้องได้ลูกค้าชั้นดี ลดค่าใช้จ่ายให้ต่ำสุด ในส่วนของสร้างความแตกต่างก็ต้องเป็นไง มุ่งตลาดเป้าหมายกว้าง สร้างมูลค่าต่างๆให้เหนือคู่แข่ง สร้างความโดดเด่น ทำให้เกิดความจงรักภักดีของลูกค้าต่อสินค้าเรา ก็ความแตกต่างก็คือมีเรื่องลักษณะเด่นนะครับ ฟีเจอร์ การปฏิบัติการ ความสอดคล้องกับตลาด ความคงทน การซ่อม มีสไตล์ มีรูปแบบ มีการบริการหลังการขายที่ดี มีภาพลักษณ์ที่ดี มีเทคโนโลยีและนวัตกรรม ชื่อเสียง มีการผลิตออกมาสม่ำเสมอ มีสารภาพที่เป็น เอกลักษณ์ ในส่วนของกลยุทธ์ที่มุ่ง ต้นทุน ก็จะมีเรื่องของ คุมต้นทุน ตลาดแคบ เพราะผลิตภัณฑ์ได้มาตรฐานแล้ว ไม่ต้องใช้ตลาดกว้าง เช่น ร้านที่เลียนแบบ ร้านที่เขาดังๆ เช่น แมคโดนัลด์ แมคโดนัลด์ดังทางอะไรครับ แฮมเบอร์เกอร์ เนี่ย ยาสีฟันดอกบัวคู่ ยาสีฟันวิเศษนิยมเนี่ยต้องมีเอกลักษณ์ของตัวเอง เป็นยาสีฟันสมุนไพร กลยุทธ์ที่มุ่งความต่าง ลูกค้าต้องเฉพาะเจาะจงละต้องเลือกเลย สร้างความต่างของตลาดเป้าหมายได้ บริการพิเศษในกลุ่มลูกค้า เช่น ถ้าเป็นรถยนต์ก็นึกถึงโรลส์รอยซ์ น้ำหอม ชาแนล นาฬิกาปาเต็กฟิลิป กระเป๋าหลุยส์วิตตองเนี่ย ลูกค้าเน้นกลุ่มเป้าหมายเลย คือพิเศษกว่าใครอ่ะ การ service การบริการที่ดี พอใช้เรื่องกลยุทธ์การแข่งขันมา ต้องเป้าหมายต้องกว้าง ถ้าเป้าหมายกว้างก็ ต้นทุนต่ำ ถ้าต้นทุนต่ำเป้าหมายแคบก็มุ่งต้นทุนต่ำ ถ้าเป้าหมายกว้างความแตกต่างต้องโดดเด่น ถ้าเป้าหมายแคบมุ่งเน้นที่ความแตกต่าง กลยุทธ์ระดับปฏิบัติการตามหน้าที่ โดยมีหลายส่วนนะครับ การตลาด การผลิต จัดส่ง การเงิน ทรัพยากรมนุษย์ การจัดการทั่วไป ก็ในส่วนนี้ครับ